เพิ่มปุ่มเราชนะในแอปเป๋าตัง พร้อมเผย หก ขั้นตอนในการกดรับเงินง่ายๆ แต่ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หลังจากที่รัฐบาลได้ออกโครงการเราชนะ เพื่อช่วยเหลือคนไทยในวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยการแจกเงินคนละ สามพันห้าร้อย บาท เป็นเวลาถึง สอง เดือน ซึ่งวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้จะเป็นวันสุดท้ายของการเปิดให้ลงทะเบียน และจะเริ่มให้มีการยืนยันตัวตนแล้ว โดยสามารถยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเริ่มใช้เงินได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนวิธีการยืนยันตัวตน เข้าแอปเป๋าตังแล้วเข้าไปที่หน้าหลัก G-Wallet กดปุ่มเราชนะที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ กดยอมรับเงื่อนไข กดเลือกจังหวัดที่อยู่ปัจจุบัน กดยืนยันจังหวัดที่อยู่ในปัจจุบัน เงินจะโอนเข้าให้ และสามารถใช้สิทธิ์ได้เลย รู้กระแสข่าวสารดีๆแบบนี้ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ